สวัสดีค่ะ บิ๊กเกรียนลงพื้นที่เกาะติดคดีฆ่ายัดกระสอบนำมาทิ้งกลางทุ่งนาในพื้นที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ หลังจากมีเบาะแสจาก เอฟ ซี ส่งเข้ามาในเพจบิ๊กเกรียนทำให้ทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนายคำนึงเจริญรัตน์อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน ห้า คนใช้รถปิกอัพและรถเก๋งอุ้มนายคำนึงขึ้นรถหายไปต่อหน้าแม่ยายและลูกวัยห้าขวบ เมื่อคืนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาเช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกลายเป็นศพถูกฆ่ายัดกระสอบ
เขาไปมีเรื่องกับใครก่อนหรือเปล่าแล้วมันเกิดแบบมีเรื่องในวงเล่ามันก็มีบ่อยค่ะมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวคนในหมู่บ้านเขาก็รู้ ส่วนมากมันจะมีเรื่องทุกวัน ค่ะ
อืม
เพราะเหล้า
แล้วที่ว่าเก๋งกับกระบะใช่ไหมคะ
ลูกสาวเป็นคนพูดว่ามีเก๋งกับรถกระบะเข้าไปที่บ้านแต่ตอนนั้น ลูกสาวอยู่บ้านพ่อแล้วก็มีลูกสาวคนโตนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในบ้าน
อ่า
ก็เมาฟื้นออกมาปุ๊บก็นั่ง เดินออกมาก็มาเจอนาย
จนสามารถนำไปสู่การจับกุมนายโก้ซึ่งทำหน้าที่ขับรถและทำร้ายนายคำนึงจนเสียชีวิต ความคืบหน้าของคดีฆ่ายัดกระสอบจะมีข่าวดีจากเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงการจับกุมยกแก๊งและปิดคดีนี้
ผู้ผัวน่ะคือว่า สิหวังเอาเมียนำนั่นล่ะตีเมียแล้วบัดนี้เพิ่นก็จั่งตาจวบนี่คนห้ามไว้อย่าอย่าเฮ็ดกันลูกอย่าเฮ็ดกันบัดนี้พ่อใหญ่จวบก็ คนที่ตายน่ะคือ อั่น เอาเขาก่อนน่ะตีเขาก่อนน่ะ
บิ๊กเกรียนยังคงเกาะติดและติดตามคดีฆ่ายัดกระสอบอย่างต่อเนื่อง เพื่อมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบ เมื่อสังคมมีคำถาม บิ๊กเกรียนจะค้นหาคำตอบ สวัสดีค่ะ